สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผม กับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่10 เดือน 1 2565 นะครับผม สำหรับนะครับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวนะครับผมให้เด่น8เด่น9วิ่งรูดที่9ไปนะครับผมเนาะตัวเด่นนี้ถามว่ามานะครับเนาะแต่วิ่งรูดนี้มาแค่ในนอยเดียวนะครับผมเนาะถ้าวิ่งรูด8ก็น่าจะมีโชคลาภนะครับ โชคลาภเนาะหลายหลายนอยเนาะ3นอยนะครับผม สำหรับ นอยเฉพาะกิจนะครับผม384กับ62นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับตัวเด่น8มานะครับเด่น8มานะครับ จับคู่ไม่มีเนาะนะครับส่วนนอยพิเศษนะครับ574กับ75อันนี้หลุดไปนะครับผม เลขสวยมากนะครับ74 75เนาะถ้าใครวิ่ง7เมื่อวานนี้ยิ้มเลยนะครับผม ส่วนนอยปกตินะครับ093กับ38อันนี้ก็3มาบนล่างเลยนะครับ38หลุดไปนะครับ93มาเข้าตรงๆนะครับสายวิ่งสายรูดได้เฮกันนะครับผม เนาะ ส่วนที่ผมจับคู่ให้นี้ มาแค่ตัวเด่นนะครับเนาะนะครับตัวเด่นในพิเศษนี้ ในพิเศษนี้หลุดนะครับผมส่วนในนอยปกตินี้มาแค่ตัวเด่นนะครับก็คือเด่นวิ่งรูดที่9นะครับก็มาอยู่นะครับผมนอยปกติเนาะ นะครับ8ก็มาเนาะมาหมดเลยนะครับในนอยปกติเนาะไม่เข้าแต่นอยพิเศษนะครับผมส่วนนอย VIP นะครับ542กับ87อันนี้ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับผม อันนี้หลุดไปนะครับผมเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะมาแค่ ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับผมตัวเด่นวิ่งรูดเนาะส่วนตัวที่ผมเน้นให้94 98 96 91อันนี้ไม่มานะครับหลุดไปเนาะเน้น94ออก93ซะงั้นนะครับผม ส่วน4นี้เข้ามาในหลักนี่เลยเนาะ84 74นะครับเสียดายมากๆนะครับผมเสียดายมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้นะครับผม ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาแก้ตัวกันใหม่เนาะนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นวิ่งลูดเนาะนะครับตัวเด่นนี้ผมจะให้ไปที่นะครับ เด่นนี้ผมให้ไปที่5นะครับ5แล้วก็3นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดให้ไปที่3นะครับผม ถ้าไม่ชอบ3ก็เอา5วิ่งลูดได้นะครับ จับคู่นะครับผมก็จะมี30 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับ สูตรเม็ดเดียวนี้ในหลักร้อยนะครับ สูตรเม็ดเดียวในหลักร้อยผมให้ไปที่ 7 ก็แล้วกันนะครับผมเนาะในหลักร้อยนะครับผม ก็จะเป็น 7 3 5 นะครับ แล้วก็ 7 3 0 นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะเน้นไปในนอยนะครับ ก็ในนอย2นอยผมที่ชอบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษแล้วก็นอย ปกตินะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ก็จะมี4คู่นะครับ4คู่นะครับ4คู่เมื่อวานนี้ออก39เนาะ39กับ38 93กับ38ผมว่า38นะครับ38ก็ยังไม่แน่อาจจะกลับมานะครับ38 30นะครับ35 35 35แล้วก็32นะครับ ส่วน3ตัวนี่เลยนะครับ730เนาะ30นี่ผมชอบ เป็นพิเศษนะครับก็ รอชมนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ30เนาะ นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับลุ้นฮานอยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลลาวด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ